นี่ดูสเต็ปไอ้น้อง ดูสเต็ปไอ้น้องนี่
โอ้โห
เย่เย่เย่ ปลา ปลา ดูดิ ปลาปลาข้าวเม่าเขาเรียกปลา
เอาปลาเขาไม่แดกวะ
เรียกปลาข้าวเม่า โอ้แล้วกินโคตรลึกเลย นี่
เขาลงมา ไม่ได้แล้วต้องเร่งเครื่องหน่อยนะ โอ้ยเจ้าของผมมาแล้วอ่ะ เขาดึงเอาดึงเอาอ่ะเจ้าของอ่ะ
อืม เอาไว้ทำเหยื่อได้ เก็บไว้ทำเหยื่อได้ปลาพวกนี้
เขาไม่นับถือผมมาสิ
จะพยายาม
ทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
ก็พยายามจะพยายามมันนะ อะไรไม่รู้อ่ะนี่เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
กุ้งหรือเปล่าไม่รู้
ยังไม่ได้วางมือเลย
ฮะ
เอา เอาเหนื่อยนะ
มันจะเป็นปลา อันนี้มันจะเป็นโอ้ย เฮ้ย กินลึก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 จริงๆ
พอพอเรากว้างไปไกลอ่ะโอกาสกว่า ข้างล่างมา
แล้วกินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแหละ
ดูเซียนนี่ดูเซียน ดูจังหวะของเซียน
นี่ดู step ไอ้น้อง ดู step ไอ้น้องนี่
โอ้โห
เย่เย่เย่
รับลูกเรือเพิ่มไหมครับ
เย่เย่เย่
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนู่นนู่น
อู้หู
ไม่ไม่
เห็นไหมวัดนี่วัดต้องวัดงี้แล้วพอปึ๊กแล้วนี่เลย